เพื่อนๆ นี่ วันนี้มาเดินที่สวนได้ยอดมะรุมมา สวยมาก เนี่ยเขาตัดกิ่งออกแล้วก็แตกยอด รู้ไหมว่ายอดมะรุมมีประโยชน์อะไรบ้าง เนี่ยเป็นยานะคะ ยอดมะรุมเนี่ย มะรุมก็กินได้ทั้งหมากทั้งเม็ดที่เขาไปสกัดเป็นยาเนาะ เป็นยาเป็นสมุนไพรค่ะมะรุม ถ้าเป็นลูกก็เอาไปแกงค่ะ มะรุมเอาไปแกงส้ม อร่อยนะคะเพื่อนๆ แซ่บแซ่บค่ะ แกงส้มมะรุมใส่ปลาช่อนนี่แหละค่ะ ส่วนยอดเราก็จะเอาไปลวก กินกับน้ำพริกค่ะ นี่ค่ะ กินได้ทั้งยอดทั้งลูกทั้งเม็ดค่ะ มะรุม ปลูกเอาไว้แต่ส่วนมากคนเขาจะมักไม่ค่อยปลูกกัน เพราะว่าตามโบราณเขาบอกว่าอย่าไปปลูกมะรุม เดี๋ยวจะมีคนมารุมมาตุ้ม <laughs> นี่แหละค่ะ ทั้งๆที่มันมีประโยชน์ได้ตั้งหลายอย่างเนาะมะรุม แต่ก็เพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่พิจารณานะคะ ว่ามันจริงไหมปลูกไว้ที่บ้านไม่ดี เพราะจะมีอะไรมารุมมาตุ้มค่ะ นี่แหละค่ะ อาจจะเป็นความเชื่ออีกอย่างก็ได้นะ นี่ยอดงามงามค่ะ มะรุมค่ะมะรุม มะรุมมาตุ้ม เอาไปลวกกินกับน้ำพริก ยอดมันก็จะหวานหวานหน่อยนะคะ ไม่ขมนะคะเพื่อนๆ มันไม่ขมค่ะ ก็เลยได้แล้ววันนี้ ผักกินกับน้ำพริก ผักกินกับน้ำพริก ยอดงามงาม เราจะเด็ดเอาเฉพาะยอดมัน เอายอดใบหรือเราจะไปแกงก็ได้นะเนี่ย ยอดเนี่ย ไปแกงอ่อมก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เอาไปแกงอ่อม ผสมกับผักหลายๆอย่าง ก็ได้ค่ะ เนี่ยเราจะเด็ดออกมา มะรุมเป็นพืชสมุนไพรค่ะ นี่ค่ะมะรุม เป็นพืชสมุนไพรอย่างดี หรือเม็ดแก่ๆเขาก็จะไปสกัดเป็นยาสมุนไพรได้อีกค่ะ